อ่ะนำตัวพี่ไหนครับ
สวัสดีครับผมบัลลังก์เพชร เปิ้ลนครครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองเกือบ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่
บางแสนไปครับ
ที่เดิมเลย ไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั้ง
ครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอะไรครับ
ก็พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 16ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55 56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับน้ำพุนะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ใช่ครับ ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เก่าครับ
วันนี้มาเจอน้ำพุวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นขึ้นเดียว ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ดอกไม้ไฟครับ
เป็นไงวันนั้น
โดนฮุกหลับ
จังหวะพลาดนะแบบกาดตกพอดี
ครับ
เลยหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวท 108วันนี้ต่อย
ครับ 108ครับ แปดเหมือนกันครับ
100 ก็เหมือนเดิมเลย เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
มาเกินนิดหน่อย
ประมาณ
ปอนด์หนึ่ง
ก็มาวิ่งนะที่เส้นที่สายแต่วันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะว่าอากาศร้อนมาก
ไม่มีครับ ครับปกติครับ
ร่างกายเต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อย
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ก็5 กิโล6 กิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
เกือบร้อยครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก FC บัลลังก์เพชรช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่นะครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดนะวันนี้คู่เอกช่อง
ครับ
True for You ด้วย
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับมา